สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตหรูกาละแมร์ พัชรศรีรวยเองไม่ง้อผู้ชายเก็บหอมรอมริบซื้อทองคำสะสมตั้งแต่เริ่มทำงานสำหรับพิธีกรสาวฝีปากกล้ากาละแมร์ พัชรศรีเบญจมาศล่าสุดเมื่อราคาทองพุ่งสูงขึ้นจนราคาพุ่งไปบาทละเกือบ สามหมื่น งานนี้เจ้าตัวก็เลยได้โอกาสดีเอาทองที่เก็บไว้มานานมาขายที่ร้านทองซะเลยโดยกาละแมโพสต์คลิปลง ไอ จี เขียนแคปชั่นว่าเก็บทองมาหลายปีขึ้นขนาดนี้ขนไปขายสิคะซึ่งกาละแมบอกว่าทองขึ้นหนักมากก็เลยเอาทองที่เก็บหอมรอมริบตั้งแต่ทำงานได้เงินมาก็ซื้อเก็บทองรูปพรรณใครให้มาก็เอามาขายหมดเลยนาทีนี้ทองขึ้นอยู่บนดอยหนาวมากรอคอยมาหลายปีนาทีนี้ต้องไปแล้วจ้าเก็บของเอาทองใส่ไปด้วยพอสะพายแล้วหนักจริงๆสรุปใส่ถุงผ้าดีกว่าเซฟสุดยังไงก็ได้กำไรเพราะซื้อตอนนั้นไม่อยากจะบอกแล้วเราก็ได้เงินสดปึ้งใหญ่ๆของใหม่เลยจ้าเซ็นชื่อรับเงินจ้ารอคอยนาทีนี้มานานมากจากนั้นขนเงินใส่กระเป๋าเดินทางบอกนอกจากจะใส่เสื้อผ้าแล้วใส่เงินสิจ้ารออะไรก่อนจะรีบกลับบ้านทันทีท่ามกลางคอมเมนต์จากเพื่อนๆและแฟนๆอาทิพี่แม่กระเป๋าไหวไหมพี่อีกท่านบอกว่าสุดยอดมากๆค่ะอีกท่านบอกว่าเยอะมากปังมากค่ะอีกท่านบอกว่าสวยและรวยมากค่ะเป็นต้นและเป็นที่ทราบกันดีว่าสาวกาละแมแฮปปี้ชีวิตโสดมากและออกตัวเป็นคนเลือกเยอะเรื่องเยอะเพราะอยากได้คนที่ใช่และเข้าใจทั้งยังบอกว่าถ้าอยู่คานร้อยล้านไม่ต้องมีผู้ชายก็ได้เธอสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้แบบมีความสุขที่เธอเคยออกมาเปิดใจว่าเธอทำสำเร็จตามความฝันแล้วมีคอนโดราคาหนึ่งร้อยล้านและมีเงินเก็บใกล้จะถึงพันล้านแล้วโดยเจ้าตัวได้เปิดใจผ่านรายการว่าช่วงหนึ่งที่ไปเที่ยวต่างประเทศมีผู้ชายเป็นเศรษฐีระดับโลกลำดับที่สามร้อยกว่าเข้ามาจีบถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆในการไปต่างประเทศท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ